ออกใหม่เกือบล้านวันนี้ถูกลง 4 แสน เดี๋ยวไปดูกันครับผมกับ Honda Civic 1.8 EL ตัวรองท็อป หมดหนี้รับรถแค่ 10 บาท เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับผม มาแล้วครับผมตัวนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็น Civic ที่ขายดีที่สุดในบรรดามากกว่าทุกรุ่นเลยนะ โฉมนี้เลย FC นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว EL Minor Change ก่อนเปลี่ยนโฉมกระจังหน้านะครับ อย่างแรกเลยมาให้ดูความโฉบเฉี่ยวของเขาก่อนแล้วกัน ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์สลับกับ LED นะครับผมเป็นระบบ Daytime Running Light นะครับเนาะสเกิร์ตรอบคันนะครับผมมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอก สเกิร์ตมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะ แล้วก็ ไฟ LED อยู่ข้างๆนะครับผมเนาะตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับผมสำหรับคันนี้ ไปดูต่อนะ กุญแจนะเห็นไหมเขาจะให้มาแบบนี้ สามารถกด keyless start มือได้เลยนะครับผมเนาะเผื่อแบบว่าเฮ้ยจอดในกลางแจ้งที่ร้อนๆนะครับผมก็ วิธีนะครับผม กดล็อกหนึ่งครั้งปังนะครับผมตามด้วยกดไอตัวกลมๆตรงนี้เห็นไหม แช่ไว้ประมาณสัก 5 วิ 1 2 3 4 5ปัง ติดเลยเห็นไหมครับ นี่เป็นไง ได้นะ โอเคก็รถจะได้เย็นนะครับผมขึ้นไปก็คือเย็นเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันกันครับ ลูกค้า นี่นะ สีขาวมุกครับผมสบายๆครับผมล้อแม็กสีดำนะครับ ตัวนี้ปี 21 นะ มาเลย นี่นะครับผม เปิดมาดูได้เลยครับผมเชิญได้เลยครับผมมาเลยครับ นี่นะ รอบคันอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เบาะหนังสีดำทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับผม นี่ สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบจบหมดแล้วนี่ ลูกค้ากำลังดูรถเลยนะนี่มีทุกไม่ใช่ว่ามีแค่คันนี้คันเดียวนะครับผมมีหมดเลยนู่นนู่นนู่นมีหมดเลยนะครับผม แต่ตัวนี้ได้สเกิร์ตรอบคันมาหมดแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับผม เปิดมาด้านในครับ ปึ๊บ นี่ เก็บของได้เยอะมากพอสมควรใส่ถุงก๊อฟได้3ใบได้ชิวๆนะครับผม ตัวนี้ รอบคันก็ประมาณนี้ผมสภาพล้างจอดขายอย่างเดียวนะครับ นี่นะ แล้วตัวนี้เป็น Minor Change นะผมจะเป็นตัวรองท็อปนะครับผมจะมีกล้อง เขาเรียกว่า lane walk นะครับผมสำหรับตีไฟเลี้ยวปุ๊บ ไม่ต้องกลัวเลยนะเผื่อมอไซค์สวนมาอย่างเงี้ยเห็นก่อนนะครับผมตัวนี้ รับรองนะครับผม เพียบเลยนะเพียบเลยนะ ลูกค้าขับคลั่งนะครับผมนี่เลือกได้เลย นี่มา สุดยอดนะ ไปดูด้านใน เดี๋ยวเปิดก่อนนะเปิดก่อนนะปึ๊บ เข้ามานะครับผมโอ้โหเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไป เบาะหนัง ปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางเช่นเดียวกันนะครับผม เปิดมาด้านในก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะได้มาค่อนข้างสวยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งครับคุณลูกค้าคันนี้ได้มาเลขไมล์อยู่ที่ 60,000 เท่านั้นนะครับผมนี่ตัวนี้นะ 60,000 กับหลักร้อยนิดๆ ก็หน้าจอก็จะประมาณนี้ทัชสกรีนนะครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตัวนี้นะ หน้าจอ ทัชสกรีน แต่ว่าอันเนี้ยผมเมื่อสักครู่เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ก่อนปึ๊บ นี่มาแล้วมาแล้ว สุดเลยนะตัวนี้ ชวบ หน้าจอ FM AM Bluetooth 7 นิ้วนะครับผมอันยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth ได้หมดเลยนะครับผม แสดงกล้องถอยหลัง แล้วก็มาตีไฟเลี้ยวนะ ก็จะเห็น ไฟเลี้ยวติดกระจกไอ้กล้องติดกระจกฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ ตัวนี้เลย เกียร์ออโต้เบรกออโต้นะครับผม มี eco mode ด้วยนะครับผมโฉมนี้ให้ที่วางแก้วน้ำได้ใหญ่มากครับลูกค้ามีนะ นี่เปิดได้อีกใส่ของได้อีกเอา นี่นะแขนวางสะดวกสบายครับผม ถึงแม้ว่าเนี่ยแหละ ถึงว่าขายดีนะ ขายดีที่สุด ในรุ่นแล้วนะครับผม Civic โฉมเนี้ยตีตลาดแตกเบิ้มเลย นะครับแตกกระจุยกระจายกันไปเลยทีเดียว เนาะ กว้างครับในบรรดา 1.8 นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่ากว้างอันดับต้นๆกว้างกว่า Altis เสียด้วยซ้ำไป เพราะว่าวิศวกรออกแบบมาดีครับผมออกมาให้โถงมากนะครับนี่วิสัยทัศน์ในการ นั่งก็ถือว่าโอเคมากๆเลยระดับหนึ่งเนาะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่ออีกนิดนึงนะครับผมเนาะก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องห้องโดยสารกันอะไรอย่างนี้นะครับ ไป นี่นะไป ใช่ครับผม ต่อมาครับผม สำหรับ ผู้โดยสารนั่งสองนั่งด้าน กว้างเหมือนเดิมครับผมก็กว้างนะดูโถงดีออก รู้สึกว่าใหญ่นะครับผมก็ไม่อึดอัดนะครับผม นี่แบบนี้แบบนี้ ประมาณนี้จ้ะ สวยงามครับ นี่นะเบาะตึงๆเบาะนวมหนังๆนะครับผมแล้วก็มีที่ วางของวางแก้วน้ำอะไรก็ว่าไปนะครับผมวางแขน เนาะ สวยเลยแบบนี้นะครับ สนใจนะมาได้เลยนะสภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับผมหายากพอสมควรเลยนะ ต้องบอกเลย หายากจริงลูกค้าครับ ที่สำคัญนะอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับผมขอแค่เป็นคนไทยมีบัตรประชาชนนะครับผมและก็ที่สำคัญไม่ติดเครดิต <laughs> นะโอเคไหมขอแค่ไม่ติดเครดิตแล้วกัน ประมาณนี้ ป่ะเดี๋ยวพาสักหน่อยเดี๋ยวพาไปดู ในห้องเครื่องนะครับ ป่ะ อึ๊บ ป่ะ ไปดูครับผม วืบเปิดมา ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับ นี่นะปึ๊บ
เครื่องเงียบกริบ
เครื่องเงียบกิ๊บนึกว่าไฮบริดนะ โอ้โหสุดยอดเลยนะ ไฟตานี่สว่างไสวตัวนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือได้สเกิร์ตที่มันติดไฟตัดหมอกมาให้แล้ว แล้วก็ไฟแต่งข้างๆมาให้แล้วนะจะดูได้แบบสวยงามมากเลยนี่เราไม่ต้องไปติดตั้งเองนะครับลูกค้านี่ ได้มา พูดง่ายสเกิร์ตติดไฟมาแล้ว ชุดหนึ่งหลายบาทครับลูกค้า ห้องเครื่องครับผมเครื่องนิ่งกิ๊บเลยนี่ เครื่องเงียบๆนะครับ แผ่นเพจเอ้ย ให้ดูก่อนเลยนะ แบตใหม่ย่างใหม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเนาะไส้กรองหัวแหวนประกันป.1 อะไรทุกอย่างเอาง่ายๆไม่ต้องห่วงครับผมก็คือครบจบแค่10 บาทเท่านั้นเนาะโอเคไหมสนใจนะครับผมเข้ามาดูรถและพร้อมทดลองขับได้เลยที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับผมสนใจแบบนี้มาได้เลยนะครับ แอดบ้านเขียว 999N นะครับผมรับรถแค่10 บาทเท่านั้นหมดนี่เลยโอเคไหมหรือซื้อเงินสดอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทครับ วันนี้ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ